ง ที่ว่า ศาสนารุ่งเรืองเด้พี่น้อง เด้พี่น้อง เข้าสู่บ้านเด้ท่านเอ๋ย เป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนา เป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนาเป็นพระนักบุญนำพาศาสนารุ่ง รุ่ง ศาสนารุ่งเรืองเด้พี่น้อง ท่านเป็น นำวัดเข้าสู่บ้านเด้ท่านเอ๋ย เป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนาเป็นพระนักบุญนำพาศาสนารุ่งเรืองเด้พี่น้อง ท่านเป็น
เยี่ยมงานพอเยี่ยมงานสามสี่